สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมแอดมินกร Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้ผมมีคาตานะนะ ซึ่งเป็นดาบงานอนิเมะนะครับ เป็นงานของแบรนด์โนบุนากะเนาะก็เป็นซังไดคิเทสึนะครับเนาะ จะเป็นเล่มนี้ ตัวนี้นะครับ ขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ นี่นะ จะทำเป็นสีแดงทั้งหมดเลยตามสไตล์ของซังไดคิเทสึนะครับ นี่ fitting นะครับ สวยงามนะครับ ตามแบบฉบับเลย ตรงนี้นะครับ พันด้วยเชือกสีแดงแล้วก็เป็นกระเบนแท้สีดำนะครับ ข้างในจะเป็นกระเบนแท้สีดำเนาะ แล้วก็รัด fitting นะครับ ฝักก็จะมีขีดเป็นขีดสีดำนะครับ แบบนี้ เห็นไหม อ่าซึบะนะครับซึบะเป็นลายแบบนี้เลย นี่นะครับ สวยงามนะ ด้ามจับนะครับทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำนะครับสองหมุดไม้ไผ่นะครับ สามารถถอดด้ามจับได้เลยนะ ตอกหมุดออกเสร็จถอดด้ามได้เลยนะครับ แบบนี้ ก็รัด fitting นะครับ เหมือนในอนิเมะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงาน T สิบ เนาะเรียกว่า T สิบ พรีเมียมเลยบอกเลยตัวนี้ นี่ให้ดูใบดาบนะครับ ใบดาบสวยมาก ใบดาบจะเป็นคล้ายๆกับนากามากินะครับ ร่องเลือดเริ่มจากตรงนี้นะ ไม่ได้เข้าไปในข้างในฮาบากินะครับ เห็นไหม ร่องเลือดสวยมาก ก็มาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ ก็เบ้าไป นะครับ คล้ายๆกับซุงยูโนคุบิสุกุรินะครับ นี่นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น T สิบ อ่า ดี จี นะครับ หรือว่าเขามังกรนะครับ ขัดขุ่น อ่า T สิบ DGSH นะครับ เขามังกรขัดขุ่น ลายฮามอนโหดมากเลยนะ เห็นลายฮามอนไหม เห็นไหมครับ นี่นะ สวยมากตัวนี้ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่สบายๆเลยนะ ตัวนี้ ทรงเนี้ยสวยนะ แล้วก็น้ำหนักมันเบา balance ดีนะครับ มันจับบัน balance ดีมากนะครับ นี่นะ นี่เป็นคมเดิมๆนะครับ ยังไม่มีการลับคมเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ จะเอาจะเอากริบกว่านี้ก็ได้นะ จะเอาแบบ วางกระดาษปุ๊บแบบนี้ได้นะครับ แต่ต้องลับคมเพิ่มนะ อันนี้เป็นคมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แค่นี้ก็กรีดกระดาษสบายๆแล้วเห็นไหม อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ อ่า ห้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเนาะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ เห็นไหม นี่เลย สวยงามนะครับ น้ำหนักเบาฟันมือเดียวได้นะตัวนี้ balance ดีนะครับ ฟันมือเดียวได้ ขาดสบายๆเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ สบายๆครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถใช้งานได้จริงแน่นอน ฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่ สบายๆไร้รอยขีดข่วนนะ เห็นไหมครับ ดูนะ เมื่อกี้ฟันขวดน้ำไปสองขวดนะครับ ถ้าเป็น ที สิบ จริงๆนะครับ แค่ฟันขวดน้ำมันจะไม่มีรอยแล้ว ดูนะครับ เห็นรอยไหม ไม่มีรอยเลยนะครับ ใบดาบยังเงา ปกติเลย สวยครับ เงามาก นี่ ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเนาะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วย จะเป็น T10 DG นะครับ ดี จี ขัดขุ่นด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นขัดขุ่นกลางใบนะครับ แล้วก็ตรงคมจะเป็นแบบขัดใส ตรงกลางใบจะเป็นขัดขุ่นนะครับ ทรงนี้บอกเลยหายาก แล้วก็ ฟันมือเดียวมัน มันจริงๆ ตัวนี้เอาไปฟันขวดน้ำมันมากนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจดาบเล่มนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอตัวไปปล่อยฮาคิก่อน